Isuzu D-Max ค่ะ กับอาการเครื่องหลวมกินน้ำมันเครื่อง มีไอขาวออกจากท่อระบาย และก้านวัดน้ำมันเครื่องมากผิดปกติ
สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ กับแก้อาการปรับตั้งวาล์วไฮดรอลิก แก้ไขน้ำมันเครื่องหายโดยไม่ต้องยกเครื่อง ซ่อมหัวฉีด รถ Isuzu คันนี้นะครับ หัวฉีด มีปัญหาแน่นอน แล้วก็มันเครื่องหายด้วย หายค่อนข้างเยอะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำการ
ครับผม
ซ่อมหัวฉีดให้ แล้วก็ ใช้สารเคลือบกระบอกสูบเคลือบบ่าวาล์วเคลือบเครื่องยนต์นะ แล้วก็เคลือบ power เคลือบเกียร์ให้จบทีเดียวเลย ส่วน หัวฉีดคันนี้นะครับ ดูว่ารั่วขนาดหนักกัดแหวนแหว่งหมด นี่ก็คือแรงอัดจากกระบอกสูบ ขึ้นมาอัดแล้วก็แหวนค่อยๆหายไป น้ำมันไหลกลับค่อยดีนะฮะ ส่วนปลายหัวฉีดนี่คอดนะครับ ปอกหัวฉีดปอก สึกไปเกินครึ่งละ
ครับผม
โอเคอะ ปลายหัวฉีดเนี่ยไม่รอดแน่ปอกหัวฉีดก็ต้องเปลี่ยน เพราะเราทำไปแล้วนั้นน่ะน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเราจะแก้น้ำมันเครื่องหายให้ ดีขึ้นทุกคันนะครับ นะแหว่งหมด เดี๋ยวจะเข้าไปตรวจตรวจเช็คให้เราดูว่าตัวไหนซ่อมได้เราซ่อมให้ นะมาจากไหนครับ
มาจากสุพรรณครับผม
สุพรรณบุรี ติดตามโครงการมานานหรือยัง
ก็ พอรถเริ่มมีอาการก็ผมก็เลยเข้าไปดูใน YouTube ก็เห็นใน
อ่า
YouTube
ครับ
ลองดูสองสามคลิป เพราะว่ามันจะมีรถรุ่นเดียวกับผมเข้ามาที่เนี่ยหลายคันเยอะ
เยอะ เยอะมากที่อาการนี้
ผมก็เลยลองติดตามแล้วก็ลองเข้ามาเนี่ยครับผม
ควันจาก เหล็กวัดน้ำมันเครื่องอ่ะมันเยอะเกินอ่ะตรงนั้น ไม่ใช่ประเด็นมันประเด็นอยู่ที่น้ำมันเครื่องหาย
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยไม่ต้องยกเครื่องเราจะแก้น้ำมันเครื่องเนี่ยให้มันกินน้อยลงหรือแทบไม่ยุบเลยที่หลายๆคันเนี่ยอาการไม่หนัก
ครับผม
มากนะ มันจะหายไปเลย อ้าวเดี๋ยวไปเข้าเสร็จแล้วก็เทสเรียกเจ้าของรถมาดูด้วย ดูแล้วไม่รอดแล้วล่ะ
Isuzu D-Max นะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้ว มีอาการรั่วน้อยลง ดูการฉีดครับ ฉีด ดีขึ้น เป็นเส้นดีขึ้น
ครับหลังถอดท่อ ไอ ดี นะครับของ Isuzu D-Max คันนี้เรียบร้อยนะครับ เห็นว่าเซตเขม่าภายในเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในท่อ ไอ ดี กัน
เราจึงต้องล้างทำความสะอาดท่อร่วม ไอ ดี นะคะ เนื่องจากมีคราบเขม่ายางเหนียวเกาะติดเต็มบริเวณภายในนะคะ ส่งผลให้รถยนต์เกิดควันดำนะคะ กินน้ำมันมากผิดปกติค่ะ
นะครับ นี่คือลักษณะของท่อ ไอ ดี ที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ สะอาดขึ้นเลยนะครับ ภายในนะครับสะอาดขึ้นนะครับ เขม่าน้อยลงนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทำให้อากาศไหลเวียนได้ดีขึ้นแล้วนะครับ ก็จะทำการประกอบต่อไป
รวมไปถึงการปรับตั้งค่า setup ระบบวาล์วใหม่นะคะ เพราะว่ารถที่มีอายุการใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจเกิดการสึกหรอจากการใช้งานได้ค่ะ จึงจำเป็นนะคะที่จะต้องปรับตั้งใหม่ค่ะ เพื่อให้ระยะของวาล์วได้ค่ามาตรฐานนะคะ รถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ เติมสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย เคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบค่ะ วี ที วัน Super Treatment นะคะ ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ เพื่อช่วยขจัดควันดำละลายสนิมละลายเมือก ทำให้อัตราการเร่งดีขึ้นนะคะ มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด สุดท้ายค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ ช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นด้วยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตบันทึกเสียงเนาะ ที่เจ้าของ D-Max ใช่ไหมครับ ห้าสามสองสุพรรณ
ครับผม
ครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเท้าความก่อนว่าพี่ชื่ออะไรครับ
คิดครับผม
พิชิตนะครับ อันนี้เดินทางมาจากจังหวัด
ครับ สุพรรณครับผม
สุพรรณบุรีนะครับ อ่ารถ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรครับ ตอนแรกก่อนที่มาใหญ่ยนต์
ก่อนที่จะไปนะมันอาการเครื่องหลวมแล้วก็กินน้ำมันเครื่อง
ครับ กินกินเยอะไหมครับ ระยะทาง
ก็เยอะเยอะอยู่ครับผม
ครึ่งลิตรลิตรหนึ่งหรือว่าไงฮะ
เครื่องผมเติมบ่อยครับผมไม่ได้เช็คแต่แต่ก็เติมบ่อยเติมบ่อย
ก็คือ อ๋อก็คือวิ่งออกเมื่อไหร่ก็จะเช็คน้ำมันเครื่องตลอดแล้วก็เติมใส่ตลอด
ใช่ใช่ครับผม
ครับอ่ารถรถคันนี้เป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับ
มือหนึ่งครับผม
มือหนึ่งอ่าไม่กี่แสนโลแล้วครับ
ห้าแสนหมื่นกว่าโลครับผม
โอ้ก็ถือว่าวิ่งมาเยอะเลยเลยทีเดียว แล้วอาการเครื่องหลวมนี่เป็นยังไงฮะอาการ มีการสั่นมีการสะดุดหรือแบบว่าอะไรไหมฮะ
ไม่ไม่มีครับผม
อ่าต่อต่อต่อ
ก็คือมีแค่ว่าช่วงตอนเช้าสตาร์ทติดยากประมาณนั้น
อ๋อก่อนก่อนก่อนหน้านี้ที่มาทำคือสตาร์ทติดยากด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมอันนี้ติดตามใหญ่ยนต์มาจากช่องทางไหนครับ
ทาง YouTube ครับผมรถรถผมตอนแรกมันมีอาการวูบวูบไงผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่ากองติ๊กหรือว่ากองโซล่าไง
ครับ อืม ก็เลยลองไปเช็คดูใช่ไหมครับ
ครับผมผมก็
ครับ
ก่อนที่ก่อนที่จะไปผมจอดทิ้งไว้สองวันไง
อ๋อ
จอดทิ้งไว้สองวัน
ครับ
พอมันวันที่สามปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจเอารถไปที่นู่นเลย
อืม ก็ตัดสินใจนานไหมครับ ถึงมาที่นี่
ก็ไม่นานแล้วครับผม
ไม่นานเนาะ
พอตัดสินใจได้ก็ไปเลย
ไปเลยใช่ไหมครับ เห็นบอกมีไอ ที่ การวัดแล้วก็น้ำมันกระเซ็นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ก็น่าจะเป็นสาเหตุของน้ำมันเครื่องหายใช่ไหมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
เอ่อมาที่นี่ก็ทำเกี่ยวกับหัวฉีดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
หัวฉีดเป็นไงครับไปดูหัวฉีด
ก็ น้องเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหัวฉีดให้แล้วก็เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนปลอกให้
ครับ ก็คือหัวฉีดมีอาการรั่วแล้วก็ฉีดเส้นใหญ่ ใช่ไหมครับแล้วก็แหวนรองหัวฉีดน่าจะ
ครับ
น่าจะหลวมเลยแล้วบานแล้ว
ครับผม
อืมก็เปลี่ยนไปเรียบร้อย แล้วก็มีการเปลี่ยนปลอกหัวฉีดโอริงหัวฉีดต่างๆยางเบ้าหัวฉีดด้วย นะครับ เอ่อแล้วก็มีการตั้งระบบวาล์วนะครับล้างท่อไอดี อ่า แล้วก็ล้างเกี่ยวกับปีกผีเสื้อ เรียบร้อย เป็นเป็นยังไงครับหลังหลังจากที่ ซ่อมเสร็จแล้วครับ
ก็ ก็ดีขึ้นครับผม
ดีขึ้นใช่ไหมครับ อ่าการสตาร์ท
ครับ
ง่ายขึ้นไหมครับ
ก็ง่ายขึ้นครับผมแต่คือกลับกลับมาแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นที่กองติ๊กไอ้กองติ๊กน้ำมันหรือว่าเป็นที่ ตัวดักกองโซล่าผมไง
ครับ
เพราะผมกลับมานี่มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนสาย มาเปลี่ยนสายตรงหัวฉีดอีกสี่เส้น
ครับ
เพราะว่าสายตรงหัวฉีดอ่ะ มันค่อนข้าง ไม่แน่นน้ำมันน้ำมันมันออกได้ไงสายผมน่าจะเก่าแล้วล่ะ
อืม อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
อืม ก็ดูเกี่ยวกับระบบที่นะที่บอกนะครับ เกี่ยวกับของโซล่านะว่าเป็นยังไง ถึงอายุเปลี่ยนหรือยังหรือว่าได้เปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่ง
อันนี้ผมกลับมาผมมาเปลี่ยนหมดแล้วครับผม
อ๋อ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วสตาร์ทขึ้นง่ายขึ้นกว่าเดิมครับหรือว่าไง
ก็ มันก็ง่ายขึ้นครับผม
อ๋อ ง่ายขึ้นเนาะ ครับ ถ้าสมมติว่าถ้ายังมีปัญหาอะไรอยู่ก็ ทักมาที่เพจได้หรือว่าโทรมาบอกได้หรือว่าเดินทางมาที่นี่เลยเดี๋ยวแก้แก้ปัญหาให้นะครับ
ครับ
ครับเอาแล้วก็ไอที่บอกว่าน้ำมันมีน้ำมันกระเซ็นเนี่ยอาการมันลดลดน้อยลงไหมครับ
ครับผมน้อยลงตอนนี้ก็มีแต่ไอไอขึ้นอย่างเดียวครับผม
ขึ้นเนี่ยน้ำมันที่กระเซ็นนะยังมีอยู่ไหม
น้ำมันไม่มีครับน้ำมันที่ตีขึ้นมาไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเนาะ แล้วได้วัดน้ำมันเครื่องไหมครับใช้งานเวลาวิ่งไกลๆอะไรเงี้ยวิ่งใช้งานต้องเติมต้องยังยังต้องเติมอีกไหมครับ
ยังยังครับผมตอนนี้ยังเลยครับ
ยังยังเลยเนาะนะครับโอเค
ครับ
อัตราเร่งก็ ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีครับผม
อ๋อโอเค
ก็วิ่งวิ่งโอเคครับผม
วิ่งโอเคอาการสั่นอาการโยนยังมีครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะครับ ก็ถือว่า อาการดีขึ้น นะครับ อ่าถ้าที่ผมบอกแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาหาเราทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับครับเราก็เป็นเราก็จะ service ให้นะครับหลังจากที่ซ่อมไป เอ่ออยากฝากอะไรถึง คนที่ใช้รถไหมครับ
ก็ ฝากพี่ๆ ถ้ารถมีอาการแบบผมนะ
ครับ
ก็ ลองลองลองเข้าไปเช็คดูได้ที่ที่ศูนย์เขาก็บริการดีมากเลย
ครับครับ
น้องๆก็น่ารักด้วยน้องๆน่ารักทุกคนเลย
ครับ ก็พูดคุยได้พูดคุยง่ายดูได้ดูขั้นตอนเลยเนาะ
ครับ
ครับครับก็ฝากเกียร์ยนต์ด้วยเนาะนะครับก็ฝากบอกต่อพี่น้องหรือว่า คนที่รู้จักด้วยนะครับ
ครับผม
ครับครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ